ในเมืองใหญ่แห่งหนึ่งเด็กยากจนสองคนอาศัยอยู่ในละแวกนั้น ไคและเกอร์ดาซึ่งรักกันเหมือนพี่ชาย และน้องสาวพ่อแม่อนุญาตให้พวกเขาเดินไปหากันบนหลังคาเพื่อเยี่ยมชม และนั่งบนม้า นั่งใต้ดอกกุหลาบในฤดูร้อนพวกเขาใช้เวลาทั้งหมดที่นี่คิดค้นเกมต่างๆ และในฤดูหนาวพวกเขาชอบนั่งข้างเตาไฟอันอบอุ่น และฟังเรื่องราวที่น่าอัศจรรย์ที่ยายของพวกเขามักจะเล่าให้ฟังครั้งหนึ่งตอนเด็กๆดูหนังสือภาพใครรู้สึกว่ามีบางอย่างทิ่มแทงเขาในดวงตาและหัวใจ ซึ่งเป็นเศษกระจกของสตรีผู้มีอำนาจ ราชินีหิมะตั้งแต่นั้นมาพฤติกรรมของเด็กชายก็เปลี่ยน ไปอย่างมากเขาโกรธหยาบคาย และโหดร้ายวันหนึ่งไคไปเล่นเลื่อนหิมะ และไม่กลับมาอีกเลยเมื่อเกอร์ดารู้เรื่องการหายตัวไปของไคเธอก็ร้องไห้เป็นเวลานานแต่เธอแน่ใจว่าไคยังมีชีวิตอยู่เธอจึงตัดสินใจออกตามหาเขา เกอร์เดินผ่านป่าผ่านทุ่งนาเป็นเวลานานแล้วเธอก็เจอบ้านหลังหนึ่งที่สวยงามซึ่งฝังอยู่ในดอกไม้พนักงานต้อนรับออกมาหาเธอมันเป็นแม่มดเก่าแก่ในหมวกฟางใบใหญ่หญิงชราชอบเกอร์เดมากดังนั้นเธอจึงเสกเด็กสาวที่น่าสงสาร และทิ้งเธอไว้กับเธอตลอดไปเกอร์ดาลืมจุดประสงค์ในการเดินทางของเธอ และใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการเล่นในสวนที่สวยงามของพนักงานต้อนรับที่มีอัธยาศัยดี เมื่อเธอเห็นดอกกุหลาบโดยบังเอิญและจะไขได้และตื่นขึ้นมาจากเวทมนต์ทันที จึงเดินไปบนถนน ระหว่างทางเกอร์ได้พบกับนกกาตัวใหญ่ที่ฉลาดเขาบอกกับหญิงสาวว่า เขารู้จักเจ้าหญิงที่กำลังจะแต่งงาน และคู่หมั้นของเธอก็ดูเหมือนใครมากอกาตกลงที่จะพาเกอร์ด้าไปหาเขาเมื่ออยู่ในวังเกอร์เดอสามารถมองเห็นเจ้าชายในอนาคตได้แต่น่าเสียดายที่ไม่ใช่ค่ะเจ้าหญิงเมื่อได้ยินเรื่องราวที่น่าเศร้าของหญิงสาวจึงมอบรถม้าสีทองพร้อมกับคนขับรถม้า และคนรับใช้รวมทั้งรองเท้าผ้าปิดปากและชุดที่ยอดเยี่ยมและเกอร์เดชนถนน ในป่ามืดรถม้าที่ส่องประกายสะดุดตาทันทีที่พวกโจรจู่โจมมันทันทีโจรจับเกอร์ดาเข้าคุกเธอพาเกอร์ดาไปที่ปราสาทของโจรเพื่ออวดโรงละครสัตว์ซึ่งมีนกพิราบป่าและกวางเรนเดียร์จากแลปแลนด์ เมื่อได้ยินเรื่องราวของเชลยของเธอโจรก็สงสารเธอ และปล่อยให้เธอไปตามกวางเรนเดียร์เพื่อตามหาไค กวางเรนเดียร์พาเด็กหญิงไปหาหญิงชราชาวแลปแลนด์ผู้ให้ความมอบอุ่น และเลี้ยงดูเด็กหญิงที่อ่อนเพลีย เธอเขียนคำสองสามคำบนปลาคอควายไม้แตกคู่ออ่างดอเด็กแห้งถึงฟินเพื่อนของเธอ ซึ่งอาศัยอยู่ใกล้กับวังของราชินีหิมะ เพื่อขอให้ช่วยเด็กผู้หญิงเธออธิบายกับเกอร์ดาว่าสาเหตุที่ทำให้ใครมีพฤติกรรมที่ไม่ดีคือเศษกระจกที่กระทบใจ และดวงตาของเขา และเขาจะไม่เหมือนเดิมถ้าน้ำแข็งไม่ละลายด้วยพลังของหัวใจที่อบอุ่น เกอร์ดาไปที่วังของราชินีหิมะคนเดียว ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้บ้านของสตรีผู้มีอำนาจเธอเย็นชา และกลัวมาก เมื่อพบว่าตัวเองอยู่ในปราสาทเกอร์ดารู้สึกแปลกใจว่าเขาหนาวเย็นร้าง และตายไปแค่ไหน ในไม่ช้าเธอก็สังเกตเห็นไข่ที่เปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินจนเกือบดำจากความหนาวเย็นเด็กชายนั่งอยู่ที่มุมหนึ่ง และพยายามดึงคำว่านิรันดร์ด็อกเตอร์ออกจากพื้นน้ำแข็งเพราะในกรณีนี้เขาจะได้รับโลกทั้งใบ และรองเท้าสเก็ตคู่ใหม่เป็นของขวัญจากราชินีหิมะ เกอร์ดารีบไปหาไคกอดเขาแน่น และเริ่มร้องไห้ด้วยน้ำตาที่ร้อนแรงของเธอเธอทำให้เศษเสี้ยวที่ติดอยู่ในใจของเด็กชายละลายเมื่อหยิบขึ้นมาไคก็เริ่มร้องไห้และเศษชิ้นที่สองก็ไหลออกมาจากดวงตาของเขาพร้อมกับน้ำตาได้เจอกันมีความสุขขนาดไหน แต่ไม่มีเวลาสำหรับความสุขพวกเขาต้องออกจากวังน้ำแข็งก่อนที่ราชินีหิมะจะกลับมา เมื่อไคและเกอร์ด้าออกจากอาณาจักรราชินีหิมะได้ในที่สุดพวกเขาก็รีบกลับบ้านระหว่างทางกลับพวกเขาได้พบกับเพื่อนอนอทุกคนที่ช่วยเกอร์เดินในการค้นหาของเธอที่บ้านดอกกุหลาบบานที่พวกเขาชื่นชอบกำลังรอพวกเขาอยู่และในไม่ช้าทุกสิ่งที่เกิดขึ้น ก็ถูกลืมไปเหมือนความฝันอันหนักอึ้ง
นานมาแล้วในอาณาจักรเล็กๆมีกษัตริย์ที่รักการแต่งตัวมากกว่าสิ่งอื่นใดเขาสามารถใช้เวลาทั้งวันในห้องแต่งตัวอวดชุดใหม่หน้ากระจกดังนั้นสำหรับทุกโอกาสของชีวิตไม่ว่าจะเป็นการเดินทางไปโรงละครหรือเพียงแค่อาหารเช้ากษัตริย์ได้เตรียมผ้าและเสื้อคลุมที่ดีที่สุด และวันหนึ่งนักต้มตุ๋นสองคนก็มาถึงอาณาจักรบนท้องถนนในเมืองหลวงพวกเขาได้ยินเกี่ยวกับกษัตริย์ที่ชอบแต่งตัวแล้วแผนลวงก็ผุดขึ้นในใจของผู้หลอกลวงพวกเขาตัดสินใจที่จะทิ้งตัวเองในฐานะช่างทอผ้าที่สามารถทำผ้าที่ยอดเยี่ยมได้ดีกว่าที่ไม่มีอะไรจะจินตนาการได้และเพื่อที่กษัตริย์จะสนใจพวกเขาอย่างแน่นอนนักต้มตุ๋นจึงแพร่ข่าวลือว่าผ้าของพวกเขามีคุณสมบัติวิเศษเป็นสิ่งที่มองไม่เห็นโดยสิ้นเชิงสำหรับผู้ที่โง่เขลา เมื่อพระมหากษัตริย์ได้ยินเกี่ยวกับช่างทอที่น่าทึ่งที่ปรากฏตัวในอาณาจักรของเขาเขาก็มีความสุขมาก ท้ายที่สุดเขาก็มีโอกาสที่จะเข้าใจว่าที่ปรึกษาและอาสาสมัครของราชวงศ์คนไหนที่โง่เขลา วันรุ่งขึ้นนกสริทรงเรียกช่างทอผ้ามาอาบน้ำด้วยทองคำและสั่งให้เขาตัดเย็บชุดที่ดีที่สุดจากผ้าวิเศษและได้สีทองจากนั้นผู้หลอกลวงก็เอาของมีค่าทั้งหมดเอาทองคำไปตั้งไว้ที่ทำงานพวกเขานั่งลงที่เครื่องราชูโภคที่ว่างเปล่าและเริ่มแสร้งทำเป็นว่าพวกเขากำลังตัดเย็บชุดวิเศษสำหรับพระราชา
Okay.
ข่าวลือเกี่ยวกับผ้าจากต่างประเทศแพร่กระจายไปทั่วราชาณาจักรและทุกคนต้องการเห็นกษัตริย์เองก็ไม่มีข้อยกเว้นเขาอยากดูชุดจริงๆแต่กลัวว่าจะโง่และจะไม่เห็นผ้า ดังนั้นพระมหากษัตริย์จึงตัดสินใจส่งที่ปรึกษาที่ชาญฉลาดที่สุดของเขาไปให้พวกเขาซึ่งเป็นคนที่ฉลาดและซื่อสัตย์ที่สุดในบรรดาทั้งหมด เมื่อที่ปรึกษาคนเก่ามาที่ห้องประชุมเขาเห็นว่าผู้หลอกลวงกำลังทำงานอยู่เบื้องหลังเครื่องจักรที่ว่างเปล่าอย่างไร พวกเขายกชุดที่ไม่มีอยู่จริงพับที่มองไม่เห็นให้ตรงและการออกแบบปลอมที่น่ายกย่อง จากนั้นผู้ให้คำปรึกษากลัวว่าเขาจะดูเหมือนคนโง่แกล้งดูชุดด้วยกลับไปที่อาณาจักรชายชราไม่พบความแข็งแกร่งที่จะยอมรับว่าเขาไม่เห็นอะไรเลย
Okay.
จึงไปรายงานพระราชาว่าผ้านั้นวิจิตรงดงาม รัฐมนตรีตามที่ปรึกษาของช่างทอเขามองไปที่เครื่องจักรที่ว่างเปล่าในลักษณะเดียวกันและกลัวว่าเขาจะโง่จริงและไม่คู่ควรกับสถานที่ของเขา ดังนั้นรัฐมนตรีจึงกลับไปหากษัตริย์และชมเชยผ้ามากกว่าที่สมาชิกสภาทำเสียอีก ในที่สุดราชาก็ตัดสินใจที่จะชื่นชมความอยากรู้ยากของตัวเองจนกระทั่งมันถูกบอออกจากเครื่องเขามาหาช่างทอพร้อมกับข้าราชบริพารทั้งหมดแต่ทั้งพระมหากษัตริย์และที่ปรึกษาไม่เห็นชุดดังกล่าว อย่างไรก็ตามพวกเขาแต่ละคนเริ่มชื่นชมเครื่องแต่งกายโดยจินตนาการว่าทุกคนกำลังเห็นผ้าจริงๆด้วยความพึงพอใจกับผลที่ได้กษัตริย์จึงมอบไม้กางเขนของอัศวินเจ้าเล่ห์และมอบตำแหน่งผู้ทอผ้าประจำศาลให้พวกเขา และวันนั้นก็มาถึงเมื่อคุณสามารถใส่ชุดใหม่ได้ช่างทอผ้าจอมโกงอาสาที่จะประกอบพระราชาด้วยตัวเองพวกเขาแต่งกายให้ผู้ปกครองในกางเกงขายาวที่ไม่มีอยู่จริงจากนั้นเสื้อชั้นในสตรีและเสื้อคลุมที่มองไม่เห็นและบรรดาคนชั้นสูงที่เฝ้าดูกระบวนการนี้เพียงแต่บอกว่าเครื่องแต่งกายนั้นสวยงามเพียงใดและเป็นอย่างไรบ้างที่เข้าเฝ้ากษัตริย์
Okay.
ในที่สุดพระมหากษัตริย์ก็เสด็จออกไปที่ถนนอาสาสมัครได้มารวมตัวกันแล้วหวังว่าจะได้เห็นเครื่องแต่งกายที่งดงามของกษัตริย์ อย่างไรก็ตามไม่มีผู้ใดที่มาไม่ยอมรับว่าพวกเขาไม่เห็นอะไรเลย เมื่อจู่ๆก็มีเด็กน้อยโผล่ออกมาจากฝูงชนและอุทานว่าพระราชาเปล่าฝูงชนหยิบคำเหล่านี้ขึ้นมาและทุกคนรอบๆก็เริ่มหัวเราะเยาะเจ้าเมือง พระมหากษัตริย์ตระหนักว่าเขาถูกหลอกลวง แต่ยังคงเดินขบวนต่อไป ในฐานะกษัตริย์ และการรักษาของเขายังคงรองรับเสื้อคลุม ซึ่งในความเป็นจริง ไม่มีอยู่จริง